ณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระไพศาลวิสาโล แห่งวัดป่าสุคะโต
เมื่อคืน หลายคนก็ นะตั้งหน้าตานะ คอย มองพระจันทร์ เพราะมีปรากฏการณ์ นะที่นานๆจะเกิดทีนะ พระจันทร์เต็มดวง แล้วก็ มีจันทรุปราคา นะแบบเต็มดวงด้วย แต่ก็ไม่เห็นอะไรนะเพราะว่า เมฆนี่ หนามากนะฟ้าปิด ตรงข้ามกับ ตอนเช้ามืดนะก่อนทำวัดนะ ดวงจันทร์นะกลมโตเต็มดวงสว่างไสว แต่ว่าจันทรุปราคาก็ ผ่านเลยไปละ อาการ ความเปลี่ยนแปลงของ ดวงจันทร์นี่ จะว่าไปมันก็ไม่ต่างจาก อาการของใจเรานะ เมื่อคืนเนี่ย เราไม่ได้เห็นดวงจันทร์เลย จะว่าไปมันก็ ไม่ต่างจากในยามที่เราหลงนะ ในยามที่ความหลงมันครองใจ ดวงจันทร์ที่จริงเนี่ยนะก็ สว่างไสว ตลอดทั้งคืนแหละ แต่ที่เราไม่เห็นเนี่ยก็เพราะเมฆมันบัง ใจเราก็เหมือนกันนะ พุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยจิตนั้นประภัสสรนะแต่เศร้าหมองเพราะกิเลสนะมาเยือน ในยามที่ ความหลงนะครองใจ มันก็ดูมืดมน แต่เพราะว่าความหลงนะ จางหายไป พอความหลงจางหายไปนะ ก็เห็นพระจันทร์สว่างไสว ใจที่ มีความ ตื่นรู้นะ หรือว่ากลับมารู้เนี่ย มันก็จะโปร่งโล่งเบาสบาย นั้นหน้าที่ของเรานะ สำหรับนักปฏิบัติก็คือ ทำให้ความหลงเนี่ย มันจางหายไปจากจิตใจ เพื่อให้มีตัวรู้เนี่ยมาแทนที่ ถ้าเมื่อตัวรู้มาแทนที่เนี่ยใจเราก็จะสว่างไสวนะโปร่ง โล่ง เบาสบาย เมฆเนี่ยมันเลือนหายไป ก็เพราะว่า ลมเนี่ย พัดพาไป เราก็เห็นพระจันทร์เต็มดวงอีกครั้งหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว ใจเราเนี่ย ในยามที่ความหลงเนี่ยมัน ครองใจ สิ่งที่จะช่วยได้คือสตินะ หลงเมื่อไหร่นะ มีสติรู้ทัน นะมันก็เลือนหายไป ไม่ว่าความหลงนั้นจะมาในรูปของ ความโกรธนะความเกลียด นะความเศร้า ความวิตกกังวล หรือว่าความรู้สึกผิดนะรวมทั้งความฟุ้งซ่านต่างๆไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นตัวที่ เรียกว่า ทำให้เกิดความหลงขึ้นนะในจิตใจ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าจิตใจของเรามันสว่างนะประภัสสรแต่ว่าที่บางครั้งเรารู้สึกหม่นมัว หรือว่ามืดมนเนี่ย มันก็เพราะความหลงเนี่ยมันมา บดบัง เพราะความหลงหรือตัวหลงเนี่ยนะมัน ก็มักจะครองจิตครองใจเรา อยู่ตลอดเวลาหรือเกือบตลอดเวลาก็ว่าได้ ไม่เหมือนกับ เวลาหลับเวลาตื่นนะ ร่างกายเราเนี่ย เวลาหลับเนี่ยมันก็หลับเป็นเวลา แล้วก็ตื่นเป็นเวลา และปกติแล้วเนี่ย เราหลับน้อยกว่าตอนตื่นนะ เราหลับ8 ชั่วโมงนะ ตื่นก็16 ชั่วโมง อันนี้คือร่างกาย ไม่อยากหลับนะ แต่มันก็หลับเมื่อถึงเวลา ไม่อยากตื่นนะ มันก็ตื่นเมื่อถึงเวลา ตาสว่างเลยพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย จะหลับยังไงก็หลับไม่ได้ แต่ใจเนี่ยนะ มันหลงมากกว่ารู้ แม้ในยามที่เราตื่นนะ แต่ก็โดนความหลงครองใจ บางคนนี่หลงทั้งวันเลย อยู่กับความฟุ้งปรุงแต่ง จมอยู่กับความเศร้า หรือคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนั่นนี่เรียกว่าหลงเนี่ยแทบทั้งวันเลย จะมีช่วงที่รู้ตัวบ้างก็ ไม่มากนะ จริงอยู่นะอาจจะทำอะไร นะ อาจจะทำอะไรได้เช่นอาบน้ำถูฟันได้อาจจะกินข้าวได้อาจจะ พูดคุยกับคนได้ แต่ว่า มันหลงซะเยอะ คนเราเนี่ยแม้หลงเนี่ยมันก็ทำอะไรได้นะเช่นขับรถเนี่ย คนที่กำลังโกรธจัดเนี่ย ขับรถตะบึง ห่อไป หรือบางทีโดน คน ปาดหน้านะ ก็วิ่งไล่ล่าเขา มีคุณหมอท่านหนึ่งเล่าว่าเนี่ยขับรถกลับบ้าน นะพอถึงแถวสามย่านนี่ มีรถคันหนึ่ง ปาดหน้า หมอโกรธมากเลยนะ ไล่ตามไป กว่าจะรู้ตัวก็ถึงปากน้ำแล้วนะ ตอนนั้นยังสาวนะนี่ยังไฟแรง อันนี้เรียกว่าหลงนะ หลง แต่ว่าขับรถได้แล้วก็ปลอดภัยด้วย นะกว่าจะรู้ตัวว่า ทำอะไรลงไปนะมันก็ไปถึงปากน้ำแล้วสมัยก่อนนี่ สามย่านปากน้ำนี่มันไกลกันนะ ถนนก็ไม่ได้ดีเหมือนสมัยนี้ ตอนนั้นเป็นตอนคืนก็เลย ดูเหมือนว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรเลย เราหลงนะ มากกว่ารู้นะในแต่ละวันแต่ละวันนี่ ทำอะไรถูกก็จริง แต่ว่า ไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็อาจทำผิดทำถูก เวลาล้างจานเวลากินข้าวเราก็ทำได้ แต่ทำด้วยความหลง ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมนะก็เพื่อจะ ทำให้ ความหลงมันจางคลายไป นะมีตัวรู้มาแทนที่ แต่ว่าตัวหลงนี่มันก็ฉลาดนะ มันก็พยายามนะที่จะมาครองจิตครองใจของเราตลอดเวลา ขนาดมา เจริญสตินะ ยกมือสร้างจังหวะเพื่อจะทำให้เกิดความรู้ตัว แต่ตัวหลงก็ฉวยโอกาส นะ ระหว่างที่ยกมือไประหว่างที่เดินจงกรมไป นะก็ทำด้วยความหลง นะตั้งใจจะเดินจงกรมตั้งใจจะนะเจริญสติเพื่อได้เกิดความรู้ตัว นะแต่ได้ความหลง นะมันฉลาดมาก ขณะที่เรามาทำวัดสวดมนต์นะ เราก็ต้องการทำให้จิตของเราตื่น อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าเพื่อให้ใจมันตื่นนะไม่ใช่แค่กายตื่นด้วย ปรากฏว่าตัวหลงนี่มันนะ ครองใจเราไป มากกว่าครึ่ง ของเวลาทำวัดสวดมนต์ ก็มีนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะอย่าท้อนะ อาการปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติถูกนะ ตัวรู้ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถที่จะ เอาชนะ ตัวหลงได้เร็วขึ้น เครื่องมือที่สำคัญก็คือสตินะ สติเนี่ย สติในที่นี้เนี่ยนะมันเป็นสติที่มากกว่าธรรมดา สติธรรมดาก็ หมายถึงความระลึกได้ ระลึกได้ในเรื่องนอกตัว นึกได้จำได้ว่า วางรองเท้าไว้ที่ไหน ทำวัดเสร็จก็เดินไปใส่รองเท้าถูก อันนี้ก็เพราะสติ พอใส่รองเท้าเสร็จ ก็จำได้ว่ากุฏิหรือห้องพักเราอยู่ตรงไหน ก็เดินไปถูก หรือว่าอยากจะเข้าห้องน้ำ ก็จำได้ว่าห้องน้ำเนี่ยอยู่ตรงไหนใกล้ๆกับหอไตร ก็ไปถูก อันนี้เราใช้สติ แต่เป็นสติที่ ธรรมดา เป็นความระลึกได้ในเรื่องนอกตัว แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือความระลึกได้ใน เรื่องกายเรื่องใจในเรื่องตัวเอง กายทำอะไรก็รู้นะ ระลึกรู้นะ แม้ว่าขณะที่ เดินจงกรมยกมือสร้างจังหวะ มันก็จะมีบางช่วงนะ ลืมไป ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ตอนนั้นใจมันคิดโน่นคิดนี่คิดถึงบ้านคิดถึงลูกคิดถึงแฟนคิดถึงงาน คิดถึงอาหารที่ถูกปาก ตอนนั้นทำอะไรไม่รู้แล้ว ลืมไปแล้ว แต่มันเป็นการลืมชั่วขณะสักพักก็จำได้ ว่านี่เรากำลังเดินจงกรมนะนี่เรากำลัง สร้างจังหวะนะนี่เรากำลัง ทำวัดสวดมนต์อยู่นะ ให้ความระลึกได้นี่แหละนะที่ทำให้ใจเนี่ยกลับมารู้เนื้อรู้ตัว สติมันช่วยดึงจิตให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ก็รู้ว่ากายกำลังทำอะไรนะ อันนี้เรียกว่ารู้กายนะ และที่ใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวจนกระทั่งรู้กายได้ก็เพราะว่ารู้นะ ว่าเผลอคิดอะไรไป อันนี้ก็เรียกว่ารู้ใจรู้ว่ามันกำลังโกรธรู้ว่ากำลังฟุ้ง นะ มันเกิดขึ้นไล่ๆกันกับความระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะ ไอ้ความระลึกได้ว่า กำลังทำอะไรอยู่อันนี้ก็คือสติ ระลึกรู้ หรือจำได้ในสิ่งที่เป็นปัจจุบัน กำลังทำอะไรอยู่แต่ใจมันหวนกลับไปนึกถึงอดีตหรือว่าใจมันลอยไปยังอนาคต ภาพปรุงแต่งที่สร้างเอาไว้เกี่ยวกับอนาคต นะซึ่งมักจะปรุงในทางลบทางร้ายทำให้เกิดความวิตกกังวล เกิดความยึดมั่นสำคัญหมายว่าถ้า งานมัน นะ ไม่ดี งานมันเยอะๆแบบนี้ฉันแย่แน่ๆนะ เกิดความหนักอกหนักใจ ตัวทำอะไรในปัจจุบันเนี่ย ตอนนั้นใจมันหลง ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ ลืมไป ไปมัวจมอยู่กับอดีตบ้างอนาคตบ้าง แต่พอมีสติปุ๊บ พอระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ นะจิตเนี่ยมันกลับมาอยู่กับปัจจุบันเลย กลับมาอยู่กับปัจจุบันหมายถึงเวลาในปัจจุบันแล้วก็กิจที่ทำในปัจจุบัน กิจที่เราทำในปัจจุบัน บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีต เช่นการประเมินผลงานที่ผ่านมา การทบทวนชีวิต ในรอบปีที่ผ่านมา อันนี้เราก็จำเป็นต้องมองย้อนกลับไปยังอดีต ปีที่แล้วบ้าง 2 ปีที่แล้วบ้าง ไอ้กิจที่ทำอย่างนั้นก็เป็นกิจปัจจุบันนะ เราเรียกเป็นปัจจุบันได้ ก็คือเรามองย้อนไปในอดีตด้วยสติ ด้วยปัญญา ไม่ใช่เผลอ ไม่ใช่ลืมตัว ถ้าเผลอถ้าลืมตัวนั้นมันจะมีความหงุด